อิสราเอลโจมตีกาซาหนัก กลุ่มต่อต้านปะทะ 5 เมือง ทหารอิสราเอลดับกว่า 40 ราย วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตสถานการณ์สู้รบในศึกอิสราเอลปาเลสไตน์กันค่ะ ล่าสุดกลุ่มต่อต้านแห่งปาเลสไตน์เผยแพร่คลิปที่นักรบปฏิบัติการทางทหารในสนามรบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะอิสราเอลเร่งมือกวาดล้างและโจมตีอย่างหนัก แต่ความสามัคคีในระดับภูมิภาคในการเผชิญหน้ากับศึกล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลในฉนวนกาซายังไม่จบนะคะ นั่นคือแท็กทีมกับเยเมน ลุยต่อไม่รอคุย เมื่อวันพุธที่ผ่านมากองกำลังต่อต้านปฏิบัติการซุ่มโจมตีที่ซับซ้อนต่อกองกำลังยึดครองของอิสราเอลนี่แหละค่ะกองกำลังยึดครองอิสราเอลเขาเรียกย่อว่า IOF Israel Occupation Force หลายท่านอาจจะบอกว่าไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่ IDF IDF นี่คือ Israel Defense Forces นั่นคือกองทัพอิสราเอลแต่ IOF คือกองกำลังยึดครอง ซึ่งไม่ใช่มีแต่ทหาร มีทั้งทหารรับจ้าง มีทั้งกลุ่มประชาชนอิสราเอลหัวรุนแรงติดอาวุธค่ะ มีการซุ่มโจมตีที่ไหน ที่ราฟา ที่จริงราฟาเดือดมาหลายวันติดกัน ทางตอนใต้ของกาซานี่ซ้ำแต่คนละจุด วิดีโอแสดงให้เห็นทหารอิสราเอลถูกยิงนะคะ ขณะเข้าโจมตีบ้านเรือนของชาวปาเลสไตน์ที่ราฟา จับภาพวินาทีระเบิดที่ถูกจุดในกับดักต่อหน่วยทหารราบอิสราเอลบนถนนในเมืองราฟา เราอาจจะไม่มีภาพรุนแรงเราไม่ส่งเสริมเรื่องความรุนแรงหรือสงครามนะคะ แต่ความจริงที่สนามรบเป็นเรื่องที่เราต้องรับรู้ นอกจากนี้นักรบต่อต้านเผยแพร่ภาพนักรบกองพลยิงจรวดโจมตีเมืองและนิคมของอิสราเอลหลายเมืองหนึ่งวันหลังจากการประกาศโจมตีก็เผยแพร่ภาพนะคะ การโจมตีมีเป้าหมายจากเมืองอัชดอด แอชคลอน สเตโรดและชุมชนต่างๆ คือนิคมอิสราเอลที่มาตั้งถิ่นฐานนี่แหละค่ะ รอบฉนวนกาซาที่กาซาซิตี้ วิดีโอได้แสดงให้เห็นการเตรียมการยิง รวมถึงแท่นขีปนาวุธที่อุทิศให้กับประชาชนเยเมนที่เป็นอิสระและกล้าหาญและร่วมต่อสู้เคียงข้างปาเลสไตน์ แล้วนอกจากนั้นก็ระลึกถึงการเสียสละของผบ.กองพันเจนินนะคะ ถูกสังหารเมื่อวันศุกร์สัปดาห์ก่อน นูอัลบิดาวี ในเมืองนาบลัสที่นาบลัสในหนองเลือด นอกจากผู้บัญชาการฝ่ายกองพันของกลุ่มต่อต้านที่นาบลัสแล้ว ทหารอิสราเอลก็เสียชีวิตไม่น้อย อันนั้นที่เวสต์แบงค์ค่ะ ที่ต้องเสียชีวิตเพราะว่าในเวสต์แบงค์มีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มฟาตาที่เขาเรียกตัวเองว่าสายกลาง อันนั้นพร้อมที่จะร่วมมือกับอิสราเอลก็เพิกเฉย ดังนั้นส่วนที่ต่อสู้กับอิสราเอลก็ไม่มีแรงหนุน แต่ว่าส่วนอื่นๆที่สู้รบก็ยังสู้รบกันต่อ นอกจากนี้นักรบต่อต้าน ได้เผยแพร่ภาพโจมตีทหารอิสราเอลและยานพาหนะของ IOF ที่ย่านชูจายาทางตะวันออกของกาซาซิตี้ อันนี้ทหารอิสราเอลเสียชีวิต 2 บาดเจ็บหลายราย ล่าสุดนี้เอง มีรายงานในเทเลแกรมของกลุ่มต่อต้านนะคะ เรื่องการสูญเสียจากกลุ่มต่อต้าน เขาบอกว่าตลอด1สัปดาห์ การโจมตีในเมืองราฟาก็คือการตอบโต้ของฝ่ายต่อต้านนะคะ ปฏิบัติการเปิดประตูนรก 1-2 ทำให้ทหาร IOF สูญเสียทหารทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บ 33 ราย เฉพาะราฟานะ ขณะที่การซุ่มโจมตีและวางกับดักระเบิดในอีกหลายเมืองของฉนวนกาซาทหาร IOF เสียกำลังพลมากกว่า 10 ราย เมืองอื่นๆก็ 2 มั่ง 7 มั่งแล้วแต่ เราเคยรายงานไปบ้างแล้ว ขณะที่อิสราเอลโจมตีหนักตลอดสัปดาห์ ทั้งฉนวนกาซาและเวสต์แบงค์นะคะ ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อวานนี้รายงานว่า100 กว่าราย แต่1สัปดาห์มันเกิน100แล้วค่ะทำให้ยอดเสียชีวิตของคนปาเลสไตน์โดยรวมเนี่ยแตะ 60,000 แล้ว บาดเจ็บเกินแสน แต่รายงานของบางกลุ่มของอาหรับบอกว่าเสียชีวิตจริงๆมันเป็นแสน เหมือนกับรายงานการเสียชีวิตของทหารอิสราเอลเหมือนกัน ไม่มีอะไรชัดเจนหรอก เพราะทุกวันนี้ทางกองทัพของอิสราเอลบอกว่าเสียชีวิตไม่ถึงพัน แต่สื่ออิสราเอลนั่นแหละค่ะ ที่ออกมาจิกตลอดว่าจริงๆแล้วมันมากกว่านั้น เพราะว่าทั้งพิการและบาดเจ็บเกือบ 20,000 แล้วมันจะเสียชีวิตแค่ 800 ได้อย่างไร นี่แหละค่ะ ตอนนี้พันธมิตรอิสราเอลก็เริ่มจะทนไม่ไหวรับไม่ได้นะคะ ทั้งฝรั่งเศสและสมาชิก EU 8 ประเทศ รวมตัวกันประณามและฟ้องร้องอิสราเอลต่อศาล ICJ ว่าอิสราเอลใช้อาหารน้ำและยาเป็นอาวุธทรมานชาวปาเลสไตน์นี่มันผิดกฎหมายสากล ผิดกฎหมายสงครามอย่างไร้มนุษยธรรม แน่นอนถึงแม้จะทำได้แค่ประณาม แล้วก็รอวันตัดสิน แต่มันไม่มีผลในเชิงปฏิบัติ แต่มันเป็นการตอกย้ำสถานภาพทางภูมิรัฐศาสตร์โลกของอิสราเอลนั้นจมดิ่งในสายตานานาชาติค่ะ หลังทรัมป์ประกาศว่าสหรัฐจะยึดกาซาและทำให้เป็นเขตปลอดภาษี บอกว่านี่คือเขตเสรีภาพ ฮือฮาสิคะต้านกันเพียบเลย ทั้งฝั่งยุโรปเอง กลุ่มอาหรับและกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ กลุ่มต่อต้านออกมา คัดค้านค่ะ บอกว่าปาเลสไตน์ไม่ได้มีไว้ขาย และคัดค้านจะต่อสู้จนถึงที่สุด ขณะที่อิหร่านออกมาประณามสหรัฐกลาง UN นะคะ เมื่อวานนี้เอง ว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักให้อิสราเอลทำสงครามล้างเผ่าพันธุ์ต่อปาเลสไตน์และยังสนับสนุนดำเนินการอยู่ มันก็เป็นแค่การอภิปรายทั่วไป ที่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติไม่เกิดผล ที่จะยับยั้งอาชญากรรมของอิสราเอลในปาเลสไตน์นะคะ แต่ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์การเคลื่อนไหวทางการเมืองตอกย้ำทุบภาพพจน์ของสหรัฐและอิสราเอลคู่เลยค่ะ แนวรบที่กาซาและเวสต์แบงก์ยังคงดุเดือดระอุบางจุดนองเลือดนะคะ เสียทั้งสองฝ่าย แม้อิสราเอลจะโจมตีหนัก การตอบโต้ก็ไม่ลดละค่ะ รายงานในพื้นที่สู้รบของทหารอิสราเอล ทหารอิสราเอลหรือ IOF ยังคงได้รับความสูญเสีย ไม่สามารถกระทำอยู่ฝ่ายเดียวได้ นี่คือเรื่องจริงในสนามรบที่ปาเลสไตน์ค่ะ